ภาพหลุดของ Huawei Mate เจ็ดสิบ Air ที่บางเฉียบเพียง หก มิลลิเมตร กำลังจุดประกายความตื่นเต้นในโลกเทคโนโลยีมือถือ แต่รอเดี๋ยว นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามไป เพราะมันเกี่ยวกับการท้าทายขีดจำกัดของความบางที่แทบจะไม่น่าเชื่อในสมาร์ทโฟนยุคใหม่ ในปัจจุบันสมาร์ทโฟนได้เข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันที่ดุเดือด โดยหลายแบรนด์พยายามทำให้อุปกรณ์บางลงเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการพกพาและความทันสมัยตัวอย่างเช่นโทรศัพท์บางๆ ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้มักหนาประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตร แต่ Huawei กำลังจะพลิกโฉมทั้งหมดด้วย Huawei Mate เจ็ดสิบ Air ซึ่งมีข่าวลือว่าตั้งใจจะสร้างสถิติความบางใหม่และล่าสุดก็มีภาพหลุดของตัวเครื่องเต็มรูปแบบออกมาแล้ว ทำให้แฟนคลับตื่นเต้นกันยกใหญ่ ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้บนแพลตฟอร์มโซเชียลจีนอย่างแซฮองชู ซึ่งแสดงให้เห็นดีไซน์ที่ชัดเจนขึ้นของ Huawei Mate เจ็ดสิบ Air มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ดีไซน์และหน้าจอ จากภาพที่หลุดออกมา Huawei Mate เจ็ดสิบ Air มาพร้อมกับหน้าจอที่มีขอบโค้งมน Rounded Corners ซึ่งช่วยให้ดูหรูหรา และทันสมัยขึ้นขอบจอ Bezels ก็โค้งมนรับกับเฟรมด้านข้างของตัวเครื่องทำให้การถือใช้งานดูสบายมือมากขึ้น โดยใช้ดีไซน์กล้องหน้าที่เจาะรูแบบ Punch Hole ซึ่งเป็นการออกแบบที่ช่วยให้หน้าจอแสดงผลได้เต็มพื้นที่โดยไม่เสียกรอบ ตามข่าวลือหน้าจอแสดงผลมีขนาดใหญ่ถึง หกจุดเก้า นิ้ว ซึ่งให้พื้นที่การใช้งานที่กว้างขวาง และเต็มตาเหมาะสำหรับการดูวิดีโอเล่นเกม หรือทำงานต่างๆ โดยผู้เริ่มต้นอาจสงสัยว่าขนาดใหญ่แบบนี้จะทำให้ตัวเครื่องใหญ่ขึ้นไหม จริงๆ แล้ว ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบที่ฉลาดมันยังคงบางและพกพาง่ายเพียงแต่ให้ประสบการณ์ที่ดื่มด่ำมากขึ้น กล้องและตัวเครื่องเป็นอย่างไร เมื่อพลิกมาดูด้านหลังจะเห็นโมดูลกล้องรูปวงกลมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ Mate ที่สื่อถึงความระดับพรีเมียม และนวัตกรรมภายในคาดว่าจะมีเซ็นเซอร์กล้อง สาม ตัว โดยเซ็นเซอร์หลักมีขนาดใหญ่ถึงเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สาม นิ้วซึ่งช่วยให้ถ่ายภาพได้คมชัดและเก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยมแม้ ในสภาพแสงน้อยตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบถ่ายภาพทิวทัศน์ หรือเซลฟี่ในที่มืดคุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดคือความบางของตัวเครื่อง Mate เจ็ดสิบ Air คาดว่าจะหนาเพียงประมาณ หก มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งบางมากจนอาจทำให้บางคนสงสัยว่ามันแข็งแรงพอไหมสำหรับการใช้งานประจำวันนอกจากนี้ Huawei ยังคงรองรับการ์ด Nano SIM แบบดั้งเดิมควบคู่ไปกับ eSIM ซึ่งช่วยให้คุณเลือกวิธีเชื่อมต่อเครือข่ายได้ตามสะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องความเข้ากันได้ สเปคโดยรวมของ Huawei Mate เจ็ดสิบ ในด้านขุมพลังคาดว่า Mate เจ็ดสิบ Air จะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตเรือธงรุ่นใหม่ Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ ซึ่งเป็นโปรเซสเซอร์ที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงจับคู่กับแรมสูงสุด สิบหก จี บี เพื่อให้ทำงานหลายแอปพร้อมกันได้ลื่นไหล โดยผู้เริ่มต้นอาจไม่เข้าใจว่าทำไมแรมถึงสำคัญ มันเปรียบเสมือนหน่วยความจำชั่วคราวที่ช่วยให้โทรศัพท์ไม่ค้างเวลาทำงานหนัก เช่นเล่นเกมกราฟิกสูงหรือแก้ไขภาพ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการล่าสุด HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง ตั้งแต่แกะกล่อง ซึ่งรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่น และปลอดภัย Huawei Mate เจ็ดสิบ Air จะมีให้เลือก สาม สีได้แก่ Obsidian Black สีดำเงา Feather White สีขาวนุ่มนวล และ Gold Silk Silver Brocade สีเงินลายผ้าไหมหรูหรา ซึ่งแต่ละสีออกแบบมาเพื่อตอบสนองความชอบส่วนบุคคล แต่ที่นี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง ความบางแบบนี้ดีจริง ๆ หรือเป็นแค่หมากทางการตลาด บางคนอาจมองว่ามันช่วยให้พกพาง่าย และดูเท่แต่คนอื่นๆ อาจกังวลว่ามันจะกระทบต่ออายุแบตเตอรี่ หรือความทนทาน เพราะความบางมักมาพร้อมกับการเสียสละบางอย่างแต่รอเดี๋ยว นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้าม เพราะ Huawei อาจมีเทคโนโลยีพิเศษที่แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ทั้งหมดนี้ทำให้แฟนๆลุ้นกันหนักว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ และจะขายในตลาดโลกหรือไม่ คุณคิดอย่างไรกับความบางแบบนี้มันจะเป็นอนาคตของสมาร์ทโฟน หรือแค่เทรนด์ชั่วคราว และถ้า Huawei ไม่ขายทั่วโลกคุณจะรู้สึกเสียใจไหม แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์และพูดคุยกันให้สนุกๆเลย